สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับโอ๊ตและ mxphone เช่นเคยครับ วันนี้เนี่ยแปลกที่นิดนึงนะครับ เพราะว่าเรานะครับมาที่งานเปิดตัว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Series อย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับ หลังจากที่เปิดตัวไปแล้วเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ถ้าตามเวลาประเทศไทยเนี่ยเขาก็เปิดตัว global ช่วงเวลาประมาณ สี่ ทุ่มประเทศไทยนั่นเองนะครับ และในมือของโอนี้นะครับก็คือ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra นะเครื่องจริงเนี่ยค่อนข้างสวยมากๆเลย และในงานวันนี้นะครับนอกจากเราจะได้จับเครื่องจริงแล้วนะครับเขาก็ยังมีฐานต่างๆนะครับที่จะมี experience หรือประสบการณ์นะครับในการนำฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยมาให้เราทดลองเล่นกัน แต่ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ติดตามชมได้ในคลิปนี้เลย
Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Series นะครับมาพร้อม Director View ครับ โหมดนี้เนี่ยจะช่วยให้เราสามารถถ่ายภาพเคลื่อนไหวหรือวิดีโอเนี่ยโดยแตะสลับเลนส์ได้เพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับแถมยังมีจอเล็กๆให้เราดูด้วยว่าเรากำลังใช้ระยะการถ่ายแบบไหนอยู่ที่สำคัญนะครับมี Vlogger View มาให้ทำให้เราสามารถถ่ายกล้องหน้าและกล้องหลังไปพร้อมๆกันได้ นอกจากจะแตะสลับระยะเลนส์ได้อย่างอิสระแล้วนะครับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เนี่ยยังมาพร้อมกับความสามารถในการถ่ายวิดีโอระดับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus เลยนะครับ ด้วยความที่มีเซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้นกว่ารุ่นก่อนนะครับทำให้เก็บรายละเอียดของสีได้ดีมากยิ่งขึ้นสำหรับการใช้งานเนี่ยต้องเข้าไปเปิดก่อนนะครับ โดยที่เข้าไปที่การตั้งค่าในหน้าการถ่ายวิดีโอครับ หลังจากนั้นเนี่ยเลือกไปที่ตัวเลือกขั้นสูงนะครับ แล้วก็เปิดใช้งานการถ่ายวิดีโอ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ได้เลยครับ Single Take นะครับก็ถูกปรับปรุงมาด้วยบน Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Series นะครับจากเดิมเนี่ยที่เราไม่สามารถเลือกได้และก็ตัวซอฟต์แวร์จะตัดต่อออกมาให้เราโดยอัตโนมัตินะครับหลังจากนี้เนี่ยเราสามารถเลือกได้แล้วว่าต้องการไฟล์รูปภาพประเภทไหนไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งไฟล์ GIF หรือว่าจะเป็นไฟล์วิดีโอสั้นๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมองว่ามีประโยชน์มากๆเพราะว่าโหมดนี้เนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถเก็บความประทับใจได้และพอเลือกไฟล์ต่างๆได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับก็ทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเปลือง memory โดยใช่เหตุ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra นะครับมากับกล้องทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันและเซ็นเซอร์หลักเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านนะครับส่วนเซ็นเซอร์อื่นๆนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์ Ultra Wide สิบสอง ล้านและก็เซ็นเซอร์ tele สอง ตัวนะครับตัวละ สิบ ล้านพิกเซลนะครับสำหรับการถ่ายภาพนอกจากภาพเคลื่อนไหวแล้วภาพนิ่งเนี่ยก็ยังสามารถเก็บรายละเอียดสีสันได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลย ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ เพราะความเจ๋งของ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra นะครับ ก็คือสามารถถ่ายภาพ RAW ไฟล์ สิบสอง บิต มาตรฐาน ดี เอส แอล อาร์ ได้ เพราะสามารถไล่เฉดสีได้ถึง หกหมื่นแปดพัน ล้านสีเลยทีเดียวนะครับ และที่เจ๋งไปกว่านั้นนะครับ ยังสามารถปรับแต่งภาพได้โดยไม่ต้องโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติม เพียงแค่คุณมี SmartPhone เครื่องนี้เครื่องเดียวนะครับ ก็สามารถถ่าย RAW ไฟล์แล้วก็แต่งภาพได้ผ่านจอ SmartPhone ในทันทีเลยครับ Space Zoom นะครับ หรือว่าการซูม หนึ่งร้อย เท่าบน Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra ก็กลับมาแล้วครับ หลังจากการทดสอบเนี่ยพบว่าสามารถซูมได้ในระยะ หนึ่งร้อย เท่าจริงๆนะครับ ก็สำหรับความละเอียดเนี่ยนะครับ มันจะดีขึ้นเนี่ยเขาบอกว่ามันมีการใส่ระบบซูมล็อกมาให้นะครับทำให้กล้องนิ่งขึ้นเมื่อกดซูมสูงสุด แล้วก็เอา Super Resolution ที่เป็น เอ ไอ เนี่ยมาช่วยในการเพิ่มรายละเอียดอีกทีนึง จอของ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra นะครับ เป็นจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แต่ปรับตามความเหมาะสมของการใช้งาน โดยจะเริ่มที่ สี่สิบแปด ไปจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ แล้วก็มีค่าคอนทราสต์ถึง สาม ล้านต่อหนึ่ง และก็มีความสว่างถึง หนึ่งพันห้าร้อย นิต นั่นหมายความว่าใช้งานกลางแจ้งได้อย่างสบายๆเลย เป็นครั้งแรกสำหรับ Samsung Galaxy S Series ที่สามารถใช้งานร่วมกับปากกา S Pen ได้ แต่ก็ไม่มีแถมมาให้นะครับ จำเป็นจะต้องซื้อแยกเพิ่มเติม จะเป็นปากกาเดี่ยวๆ หรือเป็นปากกาพร้อมเคสที่มีช่องเก็บมาให้ด้วยก็ได้ สำหรับฟีเจอร์การใช้งานพื้นฐานจะใช้สำหรับการขีดเขียนหรือว่าเลื่อนหน้าจอไปมา แล้วก็ยังไม่มี Air Action มาให้ในรุ่นนี้ครับ นอกจาก SmartPhone แล้วนะครับ ก็ยังมีการนำ Samsung Galaxy Buds Pro นะครับ หูฟังตัวใหม่นำมาโชว์ด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างสวยงาม แต่ด้วยเวลาจำกัดนะครับ โอ๊ตยังไม่ได้ลองฟังอย่างจริงจังว่าเสียงเป็นอย่างไร แต่ก็มีการพัฒนามาด้วยกันหลายด้านนะครับ แล้วก็ตัวเคสชาร์จก็ยังคงรองรับ Wireless Charge เช่นเดิม ข้างๆกันก็เป็นในส่วนของ Galaxy Smart Tag นะครับ ขนาดเล็กกระทัดรัดสามารถใส่กับพวงกุญแจได้ หรือจะไปติดกับอุปกรณ์ที่เราต้องการค้นหาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท ราคาอย่างเป็นทางการในประเทศไทยก็ออกมาแล้วนะครับ สำหรับ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด ตัวเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย เอส ยี่สิบเอ็ด Plus เริ่มต้นที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย และ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้า จี อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ขณะที่ Samsung Galaxy Buds Pro อยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ตัว Samsung Galaxy Smart Tag อยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับฟีเจอร์เด่นบน Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Series ที่เราพาไปดูกันนะครับ ต้องบอกว่าว้าวซ่ามากๆ และถ้าใครสนใจสามารถพรีออเดอร์ได้ตั้งแต่วันนี้นะครับ สิบห้า มกราคม ไปจนถึง ยี่สิบแปด มกราคม สองพั พันยี่สิบเอ็ด นะครับ มีของแถมมากมายนะครับ รวมไปถึงถ้าใครสนใจซื้อกับโอเปอเรเตอร์ทั้ง สาม ค่ายสามารถเข้าไปดูได้นะครับ ราคาเริ่มต้นเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ทุกอย่างเป็นไปตามเงื่อนไขของแต่ผู้ให้บริการนะครับสำหรับวันนี้โอและ mxphone ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ mxphone นะครับ แล้วก็สามารถติดตามข่าวสารได้ทั้ง Facebook Twitter แล้วก็ YouTube นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ